อาจารย์ครับเจ็บคอครับ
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 สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์โทตรีจัตวา วันนี้นะคะ เราจะมาพบกับรายการบรูเนอร์ลันลาค่ะ
บรูเนอร์อีกแล้ว
ใช่ค่ะบรูเนอร์อีกแล้ว เริ่มแรกนะคะ เรามารู้ประวัติของชีบรูเนอร์กันก่อนค่ะบรูเนอร์เป็นคนอเมริกันอยู่ที่เมืองนิวยอร์กค่ะ
เฮ้ยหล่อนอยู่นิวยอร์กเหรอ
ใช่
ว้าว
ใช่ค่ะ เขาอยู่ที่เมืองนิวยอร์ก โดยเขาถือสัญชาติอเมริกันค่ะ ประวัติการศึกษา ประวัติการศึกษาของบรูเนอร์ โดยเริ่มมาจากปริญญาตรี โดยเขาได้เรียนปริญญาตรีจาก Duke University ในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด เขาเรียนในสาขาจิตวิทยา ต่อไปปริญญาเอก เขาเรียนจาก Harvard University ในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ได้เรียนในสาขาจิตวิทยาพัฒนาการ และหลังจากที่เขาจบในปริญญาเอก เขาได้ไปทำงานเป็นนักวิจัยใน Harvard University ซึ่งได้รับอิทธิพลจากนักจิตวิทยาชั้นนำ ซึ่งในการศึกษาที่ Harvard University เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บรูเนอร์นักพัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ และการศึกษาเชิงองค์รวม ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญในอาชีพของเขา เรามาดูเส้นทางอาชีพของเขากัน หนึ่ง นักวิจัยที่ Harvard City หลังที่เขาได้เรียนจบปริญญาเอกที่ Harvard City ในตำแหน่งนักวิจัย เขาได้มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ก่อตั้ง Center for Cognitive Studies ร่วมกับจอร์จ เอ มิลเลอร์ ซึ่งเป็นซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาเกี่ยวกับการเรียนรู้เชิงพฤติกรรมและการรับรู้ เขายังเป็นอาจารย์และนักวิชาการที่ Harvard City เขาได้มีการสอนในเรื่องของการวิจัยและการเรียนรู้พัฒนาการศึกษา และเขาก็ยังสอนในอีกหลากหลายมหาวิทยาลัย ต่อไปที่ปรึกษาด้านการศึกษา บรูเนอร์มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้สำหรับเด็กในโครงการ Man A Course of Study หรือว่า เอ็ม เอ ซี โอ เอส ซึ่งช่วยให้เด็กเรียนรู้ผ่านการค้นคว้าและการแก้ปัญหา และยังและยังเป็นที่ปรึกษาให้แก่สหรัฐอเมริกาในช่วงปฏิรูปการศึกษาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เขาเป็นนักเขียนและนักทฤษฎี โดยบรูเนอร์ได้มีการเขียนหนังสือและบทความเชิงวิชาการที่มีจำนวนมากมาย หนังสือของเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวคิดด้านการเรียนรู้และกระบวนการสอน ต่อไป เขายังเป็นผู้สนับสนุนแนวคิดการเรียนรู้แบบค้นพบ ในฐานะนักทฤษฎีบรูเนอร์เชื่อว่าการเรียนรู้ ควรเกิดจากการสำรวจการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน แทนที่จะเป็นการถ่ายทอดความรู้จากครูเพียงอย่างเดียว บทบาทในภาควิชากฎหมาย ในช่วงหลังของอาชีพ เขาย้ายไปสอนที่ New York University School of Law โดยการศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างจิตวิทยา วัฒนธรรม และกฎหมายผลงานสำคัญในอาชีพของเขาก็คือ หนึ่ง. การพัฒนาทฤษฎี สอง. การออกแบบหลักสูตร สาม. การสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมและการค้นพบ สี่. การบุกเบิกด้านจิตวิทยา เชิงพัฒนาการ และการศึกษาเชิงองค์รวม ต่อไปไปดูแนวคิดทฤษฎี
และมาพบกับดิฉันแพทย์หญิง ผู้ช่วยยมบาล บริบาล และพยาบาล หนึ่ง การจัดโครงสร้างของการเรียนรู้มีความสัมพันธ์และสอดคล้องกับการพัฒนาสติปัญญาของเด็ก ที่มีส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็ก ทฤษฎีพัฒนาทางสติปัญญาของมนุษย์แบ่งออกเป็นสามขั้นใหญ่ๆ หนึ่ง ขั้นที่การเรียนรู้โดยการกระทำ สอง ขั้นการเรียนรู้โดยการคิด สาม ขั้นการเรียนรู้โดยสัญลักษณ์ การจัดหลักสูตรการเรียนรู้การสอนในให้เหมาะสมกับระดับความพร้อมของผู้เรียนและสอดคล้องกับการพัฒนาทางสติปัญญาของผู้เรียน ช่วยให้ผู้เรียนเกิดประสิทธิภาพที่ดี การคิดแบบยังรู้เป็นการคิดหาเหตุผลอย่างอิสระที่สามารถช่วยให้พัฒนาความคิดริเริ่มได้ แรงจูงใจภายในเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ การเรียนรู้เกิดได้จากการที่เราสามารถสร้างความคิดรวบยอดหรือสามารถจัดประเภทสำคัญให้ได้อย่างเหมาะสม รู้ที่ดีที่สุดคือการให้ผู้เรียนได้ค้นพบการเรียนรู้ด้วยตนเอง
และดิฉัน อาจารย์ที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และมีสติปัญญาที่ไม่พร้อมต่อการสอน มาอยู่กันที่ Discovery Approach ซึ่งเป็นแนวคิดการเรียนรู้แบบค้นพบ และเป็นแนวคิดของเจอโรม Bruner ซึ่งหลักสำคัญของ Discovery Approach มีหลักสำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง. การมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ ข้อ สอง จะเป็นการตั้งคำถาม ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนได้ตั้งคำถามเพื่อเกิดการเรียนรู้
ครูขาอันนี้ใช่สับปะรดไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่คือสับปะรด
อ๋อ
และนี่คือตัวอย่างของการตั้งคำถาม สาม เป็นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนจะต้องลงมือปฏิบัติ อย่างเช่น การสังเกต การวิเคราะห์ และการฝึกปฏิบัติ
ครูขาดวงอาทิตย์เหมือนกันเลย
อุ้ยจริงด้วยค่ะ
โอ้
สี่ การส่งเสริมความคิดเชิงวิพากษ์ ซึ่งเป็นการค้นพบที่ช่วยให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การเชื่อมโยงความรู้ และการตัดสินใจ
อันนี้เรียกว่าอะไร
แตงโม
ซ่อนไม่เคยจำและซ่อนไปแล้วรอบที่แล้ววะ
ส้มโอ
ยังไม่ยึดสับปะรดพูด
สับปะรด
ห้า ก็คือการสร้างแรงจูงใจ ซึ่งผู้เรียนจะค้นพบความสำเร็จของตัวเอง และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง
เอากระต่ายเธอ เอาหนังสือมามาเยอะแยะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นนักกฎหมายเหมือน Bruner ค่ะ
ต่อไปจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ตามหลัก Discovery Approach ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจะเป็นการเตรียมการนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการกระตุ้นการเรียนรู้ อันนี้สวยไหมคะนักเรียน
สวยค่ะคุณครูนี่คือขยะที่ต้องแยกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ สองจะเป็นการสำรวจและการค้นหา และสามจะเป็นการค้นพบ
หาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวตายให้น้อยตาเขเมียน
แล้วมันหาไม่เจอ แล้วนี่
เอ
เล่มเดียวเจ้าถัง
สี่ การสรุปและการประยุกต์ใช้ ก็คือผู้เรียนจะสามารถนำเนื้อหาไปประยุกต์ใช้ในบริบทอื่นได้
ซีมจำได้ไหมที่ครูสอนเรื่องขยะอะ
ใช่ใช่กระต่ายขยะสีขยะที่เปียกอะค่ะ เราจะต้องใส่ไว้ในถังขยะสีเขียวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
และดิฉัน อาจารย์ ศาสตราจารย์ รปภ ผู้ช่วยนักดับเพลิง น้องกระต่ายพลังบวก
นี่ไหมเดี๋ยวลอง
นี่ไงเขาบอกว่าให้พิมพ์คำที่ต้องการสืบค้นต้องใช้ตรงนี้เลย
เราต้องการสมองเลย
ใช่ค้นหาแล้วใช่ไหมใช่ มันบอกว่าให้มาที่สามครั้งขึ้นส่วนการผลิตนี่ไงสมอง
นี่ไงไอ้ไหม
ใช่เรากดที่รูปภาพนั่นไง
โดยสรุปนะคะ ทฤษฎีของ Bruner เน้นการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และใช้กระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์ และค้นพบและสร้างความเข้าใจใหม่จากประสบการณ์ที่หลากหลายค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐวดีชำนาญเนตร รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอธิชาบัตสิน รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทพัชยสิทธิ์ รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิษยาชวเลิศ รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ดำน้องกระต่าย
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตำรวจเอกผอ
นี่ตรงนี้ด้วย
อืม ปินได้ยังนะ
อ่ะพิงท่าทางอะไร
และพบกับดิฉัน
ดำเนินราย